สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นำเสนอเหตุการณ์บ้านเมืองและความเคลื่อนไหวของการเมืองไทย ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ
เจาะลึกสมรภูมิหนองบัวลำพู เมื่อเพื่อไทยทิ้งไพ่ใบสำคัญ ปลุกกระแสแลนด์สไลด์ดันยศชนันวงศ์สวัสดิ์ผงาดนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ท่ามกลางวิกฤตปากท้องที่รอการเยียวยา สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกมการเมืองที่กำลังร้อนระอุในพื้นที่ภาคอีสาน โดยเฉพาะที่จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่พรรคเพื่อไทยเลือกใช้เป็นฐานที่มั่นในการประกาศศักดาครั้งใหญ่ เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2569 ที่ผ่านมา ภาพของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่นำทัพลงพื้นที่ด้วยตัวเองนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การหาเสียงธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนไปยังคู่แข่งทางการเมืองทุกค่ายว่า ยุทธศาสตร์เพื่อไทยกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีเป้าหมายสูงสุด คือการผลักดันให้ยศชนันวงศ์สวัสดิ์ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อสะสางปัญหาความยากจนที่กัดกินหัวใจคนไทยมาอย่างยาวนาน อะไรคือเหตุผลที่ทำให้พรรคเพื่อไทยมั่นใจในตัวแคนดิเดตผู้นี้ และนโยบายที่พวกเขานำมาเสนอ จะสามารถครองใจชาวหนองบัวลำพู และคนทั้งประเทศได้จริงหรือไม่ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันแบบคำต่อคำ เจาะลึกถึงก้นบึ้งของยุทธวิธีทางการเมืองที่เดิมพันด้วยอนาคตของปากท้องประชาชน ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา และความตื่นตัวทางการเมืองที่พุ่งสูงขึ้น พรรคเพื่อไทยได้เคลื่อนพลเข้าสู่จังหวัดหนองบัวลำพูอย่างยิ่งใหญ่ นำโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่ไม่ได้มาเพียงเพื่อปราศัยตามหน้าที่ แต่มาพร้อมกับภารกิจปลุกหนองบัวลำพูให้ลุกขึ้นมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง การปราศัยในวันนั้นจัดขึ้น2จุดสำคัญ ทั้งที่บ้านริมพเนียงอำเภอเมือง และลานร้านพรทิพย์ผลอำเภอศรีบุญเรือง ซึ่งภาพที่เห็นคือฝูงชนที่หลั่งไหลกันมาร่วมรับฟังอย่างเนืองแน่น จนเต็มพื้นที่ เสียงปรบมือที่ดังกึกก้อง สลับกับเสียงปราศัยที่ดุดัน แต่เต็มไปด้วยความหวัง เป็นเครื่องยืนยันว่ากระแสของพรรคเพื่อไทยในพื้นที่นี้ยังคงแข็งแกร่งไม่เสื่อมคลาย นายจุลพันธ์ได้ชูประเด็นสำคัญเรื่องการเลือกสสเข้าสภาให้ได้มากที่สุด เพราะเขารู้ดีว่าในระบบรัฐสภาจำนวนเสียงคืออำนาจที่จะใช้ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี และครั้งนี้เป้าหมายชัดเจนว่าพวกเขาต้องการคนชื่อยศชนันวงศ์สวัสดิ์มาเป็นผู้นำรัฐบาล การที่นายจุลพันธ์เน้นย้ำเรื่องนี้ซ้ำๆต่อหน้าประชาชน เป็นการเดินหมากที่ชาญฉลาด เพราะเขากำลังเปลี่ยนการเลือกตั้งระดับเขต ให้เป็นการเลือกอนาคตของประเทศ ผ่านตัวบุคคลที่พรรคให้การสนับสนุน หากเรามองลึกลงไปในรายละเอียดของสมรภูมิครั้งนี้ เราจะเห็นความสำคัญของการคัดสรรตัวผู้สมัครสสที่พรรคเพื่อไทยเตรียมมาอย่างเข้มข้น ทั้งนายพิษณุหัตถสงเคราะห์ในเขต1และนายรุ่งเพชรศรีกาญจนาในเขต2นี่ไม่ใช่ชื่อใหม่ในวงการการเมืองหนองบัวลำพู แต่เป็นชื่อที่ผูกพันกับพื้นที่มาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะตระกูลหัตถสงเคราะห์ที่นายจุลพันธ์ถึงกับออกปากว่า ตนเองเติบโตทางการเมืองร่วมกับนายพิษณุและนายสยามหัตถสงเคราะห์ โดยได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์มาจากนายกิตติศักดิ์หัตถสงเคราะห์ ผู้เป็นตำนานการเมืองในพื้นที่ การดึงเอาสายสัมพันธ์เชิงตระกูล และการทำงานที่ต่อเนื่องมาเป็นจุดขาย คือการสร้างความเชื่อมั่นว่า เพื่อไทยไม่ได้ส่งใครก็ได้ลงสมัคร แต่ส่งคนทำงานที่รู้ปัญหาจริงลงพื้นที่ โดยเฉพาะตัวนายพิษณุที่มีบทบาทโดดเด่นในฐานะกรรมาธิการงบประมาณมาอย่างต่อเนื่องทำหน้าที่ตรวจสอบและจัดสรรงบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน ซึ่งจุดนี้เองที่พรรคพยายามสื่อสารว่า หากต้องการงบประมาณลงสู่พื้นที่เพื่อแก้ปัญหาปากท้อง ก็ไม่มีใครจะเหมาะสมไปกว่า คนที่รู้วิธีบริหารจัดการเงินแผ่นดินอย่างนายพิษณุอีกแล้ว ความน่าสนใจของเกมนี้ยังอยู่ที่ตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ นายจุลพันธ์ได้เปิดเผยข้อมูลที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องหนาวหนาวร้อนร้อนว่าคะแนนนิยมของยศชนันกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากผลสำรวจของหลายสำนัก นี่คือการสร้างโมเมนตัมทางการเมืองที่สำคัญ เพราะในสายตาของประชาชน นายยศชนันถูกนำเสนอในฐานะทางออกของประเทศที่ไม่ต้องการความขัดแย้ง แต่ต้องการการยกระดับคุณภาพชีวิต พรรคเพื่อไทยพยายามวางภาพลักษณ์ให้นายยศชนันเป็นสัญลักษณ์ของการแก้จนที่จับต้องได้จริง 100%โดยเชื่อมโยงกับมรดกทางนโยบายตั้งแต่ยุคไทยรักไทยจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้าน หรือกองทุน SML ซึ่งนโยบายเหล่านี้คือแบรนด์ ที่แข็งแกร่งที่สุดของเพื่อไทยในการเข้าถึงใจคนรากหญ้า การที่พรรคยกเรื่องเหล่านี้มาพูดซ้ำในวันที่เศรษฐกิจกำลังซบเซา จึงเป็นการย้ำเตือนประชาชนว่า ใครกันแน่ที่เคยช่วยให้พวกเขาลืมตาอ้าปากได้ และใครกันแน่ที่จะทำได้จริงอีกครั้งในอนาคต และเมื่อพูดถึงนโยบายที่เป็นไม้ตายในการหาเสียงครั้งนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้มาเพียงแค่ลมปาก แต่มาพร้อมกับมาตรการแก้ปัญหาหนี้สินที่เป็นรูปธรรมอย่างยิ่ง นายจุลพันธ์ประกาศกลางเวทีถึงนโยบาย ล้างหนี้ประชาชน ผ่านธนาคารของรัฐ โดยจะปล่อยสินเชื่อไม่เกินรายละ 50,000 บาท ดอกเบี้ยต่ำไม่เกินร้อยละ 3 ต่อปี เพื่อนำไปปิดหนี้นอกระบบที่สร้างความทุกข์ระทมให้ชาวบ้านมานาน นี่ยังไม่รวมถึงนโยบายพักหนี้เกษตรกร 3 ปีสำหรับวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทต่อราย และนโยบายประกันกำไรราคาสินค้าเกษตรร้อยละ 30 การประกาศนโยบายที่เน้นไปที่เงินในกระเป๋า และภาระหนี้สินแบบนี้ คือการยิงกระสุนเข้าเป้าที่ตรงจุดที่สุด เพราะปัญหาใหญ่ของชาวหนองบัวลำพู และเกษตรกรทั่วประเทศในขณะนี้ คือการแบกรับต้นทุนการผลิตที่สูง แต่ราคาสินค้าตกต่ำ พรรคเพื่อไทยจึงเสนอคูปองเมล็ดพันธุ์และปุ๋ย เพื่อลดต้นทุน ควบคู่ไปกับการประกันกำไร ซึ่งเป็นการสร้างหลักประกันรายได้ให้เกษตรกร สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรี นี่คือยุทธศาสตร์เชิงรุกที่หวังผลทั้งในระยะสั้นและระยะยาวในการกวาดคะแนนเสียงจากฐานรากอย่างเป็นกอบเป็นกำ อีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ขาดไม่ได้บนเวทีปราศัย คือนายณัฐวุฒิ ใสเกื้อ ผู้ช่วยหาเสียงที่มาพร้อมกับวาทศิลป์อันเป็นเอกลักษณ์ นายณัฐวุฒิได้ขยี้ประเด็นเรื่องความจงรักภักดี และความยืนหยัดของตระกูลหัตถสงเคราะห์ที่เคียงข้างพรรคมาตลอด 20 ปี ไม่ว่าพรรคจะอยู่ในช่วงรุ่งเรือง หรือเผชิญวิกฤตจากการรัฐประหารและการยุบพรรค การพูดเช่นนี้เป็นการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ว่า เพื่อไทยคือพรรคที่ถูกกระทำมากที่สุดในประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยไทย แต่ก็เป็นพรรคที่ไม่เคยทิ้งประชาชน คำพูดของนายณัฐวุฒิช่วยเติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกให้กับการปราศัยทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของนโยบายเศรษฐกิจ แต่เป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและอุดมการณ์ การขอคะแนนให้นายรุ่งเพชรศรีกาญจนาเบอร์ 3 ในเขต 2 จึงเป็นการขอพลังจากประชาชน เพื่อเข้าไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของหัวใจที่ผูกพันกันมาตั้งแต่ยุคไทยรักไทยจนถึงปัจจุบัน เป็นการตอกย้ำว่ารากเหง้าของเพื่อไทยยังคงเดิม และพร้อมจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง เพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ บทสรุปของการลงพื้นที่หนองบัวลำพูในครั้งนี้ คือภาพสะท้อนของยุทธศาสตร์การเมืองที่ผสมผสานระหว่างตัวบุคคลที่ไว้ใจได้ กับนโยบายที่กินได้จริง พรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า พวกเขาไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจจากฐานราก การชูชื่อนายยชนันท์วงศ์สวัสดิ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คือการประกาศความพร้อมในการบริหารประเทศ ด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์ และเข้าใจหัวอกประชาชนอย่างแท้จริง ท่ามกลางกระแสข่าวการจับกุมผู้สมัครพรรคคู่แข่ง หรือประเด็นที่ดินทางการเมืองที่เป็นข่าวครึกโครมในวันเดียวกัน พรรคเพื่อไทยกลับเลือกที่จะโฟกัสไปที่ปัญหาปากท้อง และการจัดตั้งรัฐบาลที่เข้มแข็ง การอ้อนวอนขอคะแนนแลนด์สไลด์ เพื่อให้ได้จำนวนสสมากพอที่จะกำหนดทิศทางประเทศ คือเดิมพันครั้งสำคัญที่ชาวหนองบัวลำพูและคนไทยทั้งประเทศจะเป็นผู้ให้คำตอบในวันเลือกตั้ง หากนโยบายพักหนี้และประกันกำไรสามารถทำได้จริงตามที่ประกาศไว้ นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของศักราชใหม่ทางการเมืองไทย ที่คนตัวเล็กตัวน้อยจะได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียม และมีเกียรติอีกครั้ง